อันนี้คือปลั๊กไฟ ดี ซี นะครับ หกแผงอนุกรม สองร้อยแปดสิบ วัตต์ Suntech หก string แรงดันอยู่ที่ สองร้อย กว่าโวลต์ อันนี้เราจะทำการดูดฝุ่นครับ car care วันนี้ หลังจากที่หมดฝน วันนี้แดดดีครับ ก็ล้างรถหน่อย เสียบปลั๊กเข้าไป อันนี้เป็นสวิตช์ไฟหน้ารถสิบล้อนะครับ ต่อขั้วบวกเข้าไป แล้วก็เปิดมอเตอร์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ก็ดูดฝุ่น ใช้มาสามปีละ ตอนนี้ก็ยังไม่ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบโมงกว่าๆ เกือบ สิบเอ็ดโมง หลังจากที่ฟ้าปิดมา สิบ กว่าวัน ฝนตกทุกวัน อากาศดีก็ล้างรถนะครับ โรงครัวก็ทำงานอยู่ตอนนี้ใช้โรงครัวด้วย สองพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ อันนี้คือไฟที่ตอนนี้เราใช้อยู่ ถ้าอย่างเราจะปิดลงรถนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองสับนะ โชะ เห็นไหมฮะ โรงครัวตอนนี้ใช้ สองพัน วัตต์ เก้า แอมป์ นี่เปิดชึ่มนะฮะ สตาร์ทสตาร์ทเนี่ย สามพัน กว่าวัตต์เลยนะฮะ สิบสาม แอมป์ตอนนี้จ่ายลงมา อันนี้คือข้อดีของ ดี ซี Direct หกแผงอนุกรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างบนนู้นอีก หก ใช้ ดี ซี เรื่องไม่เยอะ ไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ มีแดดค่อยใช้ ขอบคุณที่รับชม